เสร็จแล้ว สวัสดีนะคะท่านผู้ชม อยู่ตรงไหนอะ
ดูลูก
ฮะ ให้แม่หาเนี่ยนะ ไหนอะ
ไปไกลฮะ
เอ้าทำไมแม่หาไม่เห็นอะอ๋อ โอ้ยแม่หาไม่เห็น ก็เอารูปนี้มาติดแล้วจะจำได้ยังไงอะเนี่ย นี่ไง จะจำได้ยังไงอะรูปนี้มาติดเนาะ เรา ชะตาสิบเอ็ดมิถุนา ตอนนั้นยี่สิบธันวาแม่จำได้แต่วันตายแต่วันเกิดจำไม่ได้ และไม่เคยจำได้ ไม่เคยจำได้ด้วย อืม เราต้องออกไปซื้อไหม แล้วมาใหม่ไหม หรือว่าที่วัดเขามีให้ไหม
ไม่มาแล้ว
ไปเอา ไปซื้อที่เนี่ย ไปซื้อในเนี้ย ไปซื้อที่
ลูกเขาก็มาทำให้แล้ววันที่สิบเจ็ดไม่ได้ยิน
ลูกเขาเนี่ยตัวเองเป็นลูกเขาอะ สวัสดีหนึ่งคนนะคะ ตอนนี้มาที่มาถึงเมืองกาญแล้วมาหากระดูกเจอแล้ว พาเด็กๆมาหากระดูกเจอแล้ว มาที่วัดอันนี้โบสถ์ วัดถ้ำ วัดถ้ำถ้ำอะไรถ้ำเขาชะอาง วัดเขาชะอางถ้ำเขาชะอางอะไรนี่แหละ มาถึงนี่ ที่วัดเขาน่าจะมีดอกไม้อะพี่อาร์ตวันนี้วันพระอะ น่าจะมี เราไปซื้อตรงเนี้ย เออ ไปติดต่อซื้ออะ กี่นาทีแล้ว สองนาทีสามนาที เดี๋ยวก็จะลงแล้ว บอกให้รู้เฉยๆทำให้เป็นคิดน่ะว่ามาแล้ว เนี่ย ตุงดุงตุงดุง แบตก็จะหมดแล้ว นี่นะคะ คุณวิโรจน์เพชรเมืองการ หรือว่านายวิโรจน์คงสาย ก็เอารูปเก่ามาก็เอารูปรูปตอนแก่มาติดก็เลยจำไม่ได้ เนี่ย เดี๋ยวจะไปหาดอกไม้มาก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวขอลงแค่นี้